ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับตอง2 Mountain Camp ครับ บรรยากาศดีมากเอาให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อนนี้เพื่อนๆเพื่อนๆผมนะเขามาจัดที่รอแล้วนะ เขามีการเหมาพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวค่อยพาดูตอนนี้รีบแล้วเนี่ยนี่ก็วานแดงเต็นท์ดำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีบลงก่อนตอนนี้ยังเลือกไม่ถูกเลยจะไปตรงไหนดีเอาตรงนี้นะ
หันหน้าหากอกันแล้ว
โอเครู้เรื่องโอ้ เพื่อนๆครับนี่ครับ Coleman Evanston 4 ของผม7 ปีอ่ะ7 ปีแล้วเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะสู้ฝนได้ไหมถือว่าเป็นทริปทดสอบนะครับผม แล้วก็ ผ้าใบสุดแสนกรอบ กรอบกรอบเลยไหม ไม่ซื้อใหม่ด้วย วัดใจโอ้โหยังปนนะดูดิ เราเอา Coleman รุ่นคุณปู่มาใช้กันมาดูกันว่ามันจะรอดไหมนะ อันนี้ป่นกรอบเลย ป่นกรอบเกลียว กลางโอเค วาง ดัดช่อง ประมาณนี้ ปึ๊บ ไหวป่ะหรือว่าไหวป่ะพร้อมลุยนะเยี่ยวไป ตัวนี้ซื้อมา7 ปีแล้วครับเพื่อนๆครับแล้วก็ใช้ล่าสุดเมื่อ2 ปีที่แล้วมั้งที่นี่แหละที่หุบป่าตาดไบแคมป์ฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่ฝั่งข้ามติดกันนี่เลย แต่ที่นี่ชื่อว่า222 Mountain Camp นะฮะอุ้ยยืดหมดแล้วอ่ะดูดิ ยืดหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยๆแก้ อ่ะนี้ตัวเองดึงก่อน ยางยืดเสาไปหมดแล้ว หลุดล่อนรั่วกันเป็นว่าเล่นเลยกางยากนิดนึงครับก็เดี๋ยว สู้ๆกันหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูอีกทีว่าจะกางได้เสร็จตอนไหนอย่างไร แต่บรรยากาศดูให้เพื่อนดูบรรยากาศทิวเขาหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง ผมว่าดีนะอากาศตอนนี้30 องศาเต็มพัดลมมา3 เครื่องนะ แต่เป้าหมายของทริปนี้นะครับมันคือเรื่องของการที่เราจะสู้กับฝนด้วยเต็นท์ Coleman Evanston 4 อายุ7 ขวบปี ที่จุดแรกที่เราเห็นคือเสาเต็นท์เริ่มเปื่อยละ เดี๋ยวมาลุ้นว่าถ้าฝนตกซีลจะรั่วไหมนะ เดี๋ยวรู้กันไป เก่ามากครับตอนนี้ ผมกำลังตื่นเต้นกับว่า
เขาไม่เรียกเก่าพี่เรียกอะไรนะวินเทจ
วินเทจนะเฮ้ย ภารกิจวันนี้เนี่ยผมรอให้ฝนตกย้ายตกหนักๆด้วย เพราะว่าผมอยากจะลองคือมันรั่วมาแล้วรอบนึงผมก็เลยอยากจะวัดดวงหน่อย ไม่ถึงอาซีเฮ้ซึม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  คือน้ำตาพวกกูเนี่ยซึม ค้อนดับเทพทุกอย่าง20 one two three four one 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 เจ็ดเปียดทุกอย่าง20แต่ไม่เป็นไรผมมีค้อนจากวานแดงพาลุยไปต่อเลย
เสียว เสียว
เอ้า กูจะอีสาวสายแคมป์ หยุดก่อน อ้าว ใกล้เสร็จแล้ว เซตแรกเสร็จแล้วนะครับในส่วนของตัวเต็นท์ Coleman Evanston 4 นี่ กระดองเต่าเขียวของผม ประมาณนี้เลย เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเซตต่อนี่ผู้ช่วยผมป่าแบ็กนี่หูย ไม่ได้ป่าแบ็กแย่เลยนะ <laughs> เดี๋ยวลุย tarp ต่อเพราะว่าเรา plan ของเราคือเดี๋ยวฝนมันตกใช่ไหมฮะซีลมันมีโอกาสรั่วได้ก็จะ ใช้ในส่วนของ ตัว tarp นะครับ เรากลัวฝน เราก็ต้องใช้มัน Coleman ซีโพ sunshade นะครับ ที่จะเป็น flysheet หรือ tarp ของเราคุมกันฝนไปเดี๋ยวเราไปลุยกันได้ลูกสาวช่วยความ center แกมีความแม่นยำมากครับดึงทุกอย่างตึงหมดเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มตอกดอกแรกก่อนเลยนะครับ <laughs> เอาตีนเหรอ <laughs> จับไปลูก รวมมือร่วมใจกัน อันนี้ เดี๋ยวเราดึงตรงนี้เสร็จตั้งเสาข้างหน้าก็จบละ เราก็จะได้ หน้าบ้านหน้ามองของเราแล้ว โอเค ลองดูนะ จืดอุ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมกางเสร็จแล้วมาดูกันโอเคครับเพื่อนๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลืองานฟงงานไฟก็เดี๋ยวไปพักก่อนนี่ข้างในเต็นท์เราคือเก่าครับ คือเก่า ก็หวั่นๆเรื่องของฝนเนาะก็เลย ต้องวุ่นวายหน่อยในเรื่องของการจัดเตรียมพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็น ตัว tarp ที่แทนที่จะเป็นหน้าบ้านก็คุมลำตัวซะเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับก็ เดี๋ยวก็น่าจะ มาลุ้นเรื่องฝนกันส่วนบรรยากาศที่นี่ตอนนี้บรรยากาศดีครับอากาศก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะเย็นไหม แล้วก็ feel ก็คืออยู่ริมผานี่เลย สุดยอดตรงวิวเนี่ยครับ222หุบป่าตาดแห่งนี้เลยเนี่ย บรรยากาศดีครับ มีเต็นท์เพื่อนๆอยู่พอสมควรนี่ของเจ้าก้อวานแดงครับสีดำเนี่ย น้องตั๊กโดนแย่งชาร์จแป๊บนึงนะลูก นี่คนสวยเราน้องตั๊ก เจ้าของเต็นท์สุดสวยมีแอร์ด้วยวันนี้แอบเห็นแล้ว อิจฉาครับเต็นท์มีแอร์ด้วยโห ครั้งแรกเลยเหรอ เดี๋ยวเย็นเจี๊ยบมาแล้วนี่เจ้าของเต็นท์
ไปส่งของมา
โอ้โหไปส่งอะไรมาครับเนี่ย หมาล่าอ๋อที่ขายหมาล่านะฮะหวานแดงพาลุยครับฝากช่องด้วยช่วยกันพวกผมหน่อยพวกผมอยู่กันหลายปีแล้ว <laughs> นี่ของพี่โจ นี่ ถ้าวันนี้มีฝนพวกเขาก็ปลอดภัยแหละดูแล้ว นี่ ว้ายสองพ่อลูกนักกีฬาครับผม
สวัสดีครับ
เราเตรียมตัวไปนั่งชิวๆกันไหม เก้าอี้ไป drop แล้ว
ต้องให้ลูกเหนื่อยก่อนครับถ้าลูกไม่เหนื่อย
ถ้าลูกไม่เหนื่อยไปไม่ได้ <laughs> ไปไฟฟ้าลุย
ต้องภารกิจครับใช่
นี่เต็นท์เรา จากมุมไกล ดูดิ อะไรคะ ฮะ ไหน เจ้า Netflix ไปพอใจไปนั่งกันนี่เพื่อนๆเราอยู่ที่ เขาเรียกกันไง เต็นท์ส่วนกลาง เจ้าของรีสอร์ทจัดให้ครับ
ไม่รู้นะ
ชาบู
ไม่ต้องกินเค้กอะเค้กนั้นก็กิน อะไรจะทอดมันบูดด้วย
บรรยากาศดีครับและเดี๋ยวก็ค่อย มาดูกันตอน set up ไฟนะตอนนี้ set up ในส่วนของเต็นท์ภาคปกติที่นอนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปนั่งชิวๆก่อนแล้วค่อยกลับมาลุยกันต่อ ไป พอเรากางเต็นท์เสร็จเราก็ต้องมา chill out กันกับหมู่คณะ ให้บรรยากาศเพื่อนๆโอ้โหแน่นๆเลยโอ้พี่คิงเย้ ไงครับจะซื้อเหรอครับ
โอ้น่าสนใจครับ
ฮะ
น่าสนใจครับ
4,000 บาท ผมได้ข้อมูลมา
ปลาลดให้เหลือ 3,000 บาทเดี๋ยวนี้
ป่าเพิ่งซื้อมา <laughs> นี่บรรยากาศการรับประทานอาหาร ท่ามกลางแสงจันทร์ feel นะครับวันนี้มีชบงชบูนะ
น้องเนื้อไม่ทัก
บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมาก มาดูหน่อยสิ นี่ นอนหลังคาก็มี ริมผากันไปเลย ในส่วนของ222นี่เขามีโซนที่เป็นบ้านพักด้วยนะ อยู่ปีกนู้นน่ะเดี๋ยวพาไปดูไกลๆน้องนุ้ยไหนนอนไหนนี่น้องนุ้ยนอนบ้านหลังคา ปีนดีๆนะ นี่โซนฝั่งนี้เขาก็มีที่เป็นตัวอาคารเพิ่งสร้างนะรอบที่แล้วผมว่ายังไม่ได้สร้างเพราะว่าเขาอยู่ติดกับหุบป่าตาด นี่222 Mountain Camp มีโซนห้องแอร์ด้วย นี่ก็โซนเต็นท์ของเรา อยู่ประมาณนี้มีลำน้ำ บ่อน้ำเล็กๆโอบล้อมด้วยทิวเขาครับ มาลุ้นเรื่องฝนกันคืนนี้แต่ขอให้ฝนไม่ตกจะได้ไม่ต้องเหนื่อย นี่บรรยากาศชิลๆเลย และนี่ก็โต๊ะของเรา
ตีแบตไหมลูกมา
โอเคดื่มครับ เจอกัน เฮ้ยโต๊ะก๊อปปี้โต๊ะก๊อปปี้นี่ พ่อครัวกับแม่ครัวใหญ่ครับ ทำเห็ดย่างเนยให้หลานทาน แล้วก็มีชุดประกอบ ไอชุดขาตั้งไฟนี่มันเป็นของโต๊ะเรียนปะวะ อันนี้ของโต๊ะเรียนปะหรือของแคมป์ อากาศทานอาหารกัน เดี๋ยวเช้าๆพาไปดูฮาร์เลย์ครับนุ่น ไม่ตอนเช้าไปดูเลยดีกว่า นี่เลยพามาดูโรงเก็บฮาร์เลย์นิดนึง พามาชมโรงเก็บฮาร์เลย์นิดนึง สวยงาม ฮาร์เลย์เดวิสัน ขาวดำ สวยๆเลยเรามีวิบากฮอนด้าด้วย เป็นสายสองล้อครับ บรรยากาศยามค่ำคืน ดีใจครับสงสัยจะไม่ได้ท้าฝนแล้วงานนี้ ฝนไม่มา ฝนไม่มา ถ้าไม่มาก็ดี นี่ มีดนตรีด้วย อุ้ยขอบคุณครับ ขอบใจมาใหม่
โต๊ะนี้ได้แล้วโต๊ะนั้นยังไม่ได้
นี่ไปกินด้วยกัน ขออันหนึ่งก่อนเด้โอ้ย
นี่โต๊ะนี้มีจาน
ลงไปลงไป ไป ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว ชิวๆบรรยากาศ เดี๋ยวเช้าๆต้องพาไปดูบรรยากาศอีกทีวันนี้ก็ดูในค่ำคืนนี้ไปก่อน ไป ตอนนี้ยังไม่เลิกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมเต็นท์ภาคกลางคืน ให้ลูกสาวกับภรรยาเนี่ยเขาได้เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเตรียมตัวที่จะเข้านอนนี่เต็นท์เราครับ พอตกกลางคืนก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ใส่ lighting หน่อย มาท้าฝนแต่ฝนยังไม่มาสาธุอย่ามาเลยไม่อยากท้าแล้วไปตามมาเพื่อน เดี๋ยวเราทำตะเกียงนิดนึง เพิ่มความแสงสว่างให้กับ ครอบครัวเรา นี่เลยครับเพื่อนๆครับ นี่ก็เป็นหนึ่งชิ้นของตะเกียง Coleman นะตัวนี้จะเป็นตัว LED นะเฮ้ยเพื่อนๆเขายังสนุกอยู่นะไหนพอใจแผ่นไหมให้เพื่อนๆดูหน่อยเพื่อนเขายังสนุกอยู่ แต่เดี๋ยวเรามาดำเนินการตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวหาถ่านก่อน ส่องไฟให้ป้าทีสิลูก เมื่อกี้เราทำกลางวันเสร็จแล้ว กันนะ ดูกัน อ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะใช้เข้าไปทั่วนี่ไหนฉายไฟหน่อย อันไหนบวกไหนลบเนี่ยตาก็ไม่ดี เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเพื่อนๆครับ อันนี้บวกนะไหนบวกนะนี่ไป จึบเข้าให้ จึบเข้าให้ บรรยากาศวันนี้ก็ตอนวัน32ตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆขึ้นน่าจะมี20แล้วแหละ20เท่าไหร่ไม่รู้นะ29มั้ง แต่ยังไม่มีฝน จะมาท้าฝนแต่ไม่มีฝนแต่ว่าไม่มีฝนก็ได้ครับเพื่อนๆครับนี่ พร้อมไหม เอาละไปเข้าเต็นท์กันพวกเราตามมา พัดลมก็เตรียมมาทุกอย่างก็เตรียมมานี่ที่นอนของเรา มาดูกันครับนี่ โอ้ขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่ เอาละข้างในสว่างไสว เดี๋ยวยังไงก่อนนอนค่อยปิดคลิปกันอีกทีนึงสำหรับตอนนี้ก็ส่งลูกสาวเข้าที่นอนก่อนนะครับไปเข้าไปได้เดี๋ยวป้าแขวนไฟตรงนี้ให้จะได้สว่างด้านหน้าด้วย นะจ๊ะ ประมาณนี้ โอเค รูดมุ้งรูดม่านได้จ้า เอาพัดลมเข้าไปพัดลมเข้าไป นี่
เดี๋ยวคอยเอาสาย
มีให้เดี๋ยวจัดให้นี่ อุ้ยมีแมลงด้วยครับดีนะที่เรารูดมงรูดม่านอย่างดีเดี๋ยวเราจะนี่ในช่องนี้มันจะมีในส่วนของอะไรเรียกนะรูที่จะ ส่งปลั๊กไฟเข้าไป เดี๋ยวนะจะส่งเข้าไปยังไงอ่ะ
นี่
อ๋อโอเค
จะส่งเข้าไปยังไง
แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมจัดการเต็นท์แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ยเฮ้ยมันเยอะจังอ่ะ คนรักเยอะคนรักเยอะ
อธิษฐานก่อนนะครับ
ขึ้นบันไดซ้ายลงบันไดหน้า ไอ้ไม่ ไม่อะไร ขอบคุณมากครับสำหรับพี่น้องทุกท่านเลย ขอบคุณมากครับ
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆครับ เช้าๆอากาศเย็นๆ สบายๆ หน้าตายังไม่ล้างฟันยังไม่แปรงมาทักทายก่อนนะครับว่า สุดท้ายเจ้า Coleman Evanton4 ของผมไม่ได้ปะทะฝนด้วยความโชคดี ครับแต่ก็ผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่าจริงๆอยากให้ปะทะเพราะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เนี่ยชุดคุ้มกันอะไรก็พยายามทำเต็มที่แล้วก็เลยไม่ได้เจอแต่ก็โอเคครับเช้านี้7 โมงกว่า โอ้บรรยากาศเย็นสบายมากเลยครับดูรอบตัวผมนี่ ภูเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอด เยี่ยมไปเลยครับ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกัน ผาสูงชันของผม ดู นี่ดูโอ้โห เยี่ยมเลยครับ ดูให้เพื่อนๆดูหน่อยนะครับแป๊บนึงนะ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับเช้านี้ที่หุบป่าตาดนะครับ โอ้โห วิวทิวทัศน์สุดยอดไปเลยนะฮะ เยี่ยมเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในเต็นท์หน่อย ว่าสภาพ7 ปีเขาเนี่ยยังเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหน ไปดูกันครับ ข้างบนเนี่ย ตะเกียง Coleman บรรยากาศตอนเช้าดีจริง ใช้ได้เลย ให้ดูบรรยากาศ แบบไม่เห็นคน ให้ดู นี่ ปกติมันจะซึมแถวนี้ แต่วันนี้ไม่ซึม 1น้ำค้างไม่มี 2ฝนไม่เอาไม่เข้าเราครับ เรื่องระบบระบายอากาศ ต่างๆก็ยังดีอยู่ เรียกว่าเก่าไปบ้างนะครับแต่ก็โอเค สบายๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในเต็นท์เท่านี้แหละนี่ก็อาศัยพัดลม นี้นะครับ พัดลมต่างๆเนี่ย แคมป์บ้างไม่แคมป์บ้างแล้วแต่จังหวะครับก็โอเค เดี๋ยวดูบรรยากาศภายนอกกันสำหรับตอนนี้ในเต็นท์ก็ ของไม่เยอะครับที่นอนก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย จำไม่ได้แล้วหมอนเขาเรียกหมอนขนเป็ดอะไรสักอย่าง3 ใบ พ่อแม่ลูกอยู่พร้อม โอเคจ้ะ Morning.
หลังจากที่เซตโต๊ะเก้าอี้ทำอาหารอะไรเป็นที่เรียบร้อยก็ชงกาแฟได้แก้เดียวเพราะมาตายที่ข้าวต้มเจ๊หยกกับน้องหญิง หมูเพียบ แน่นๆเลยกุ้ง ปลาหมึก ไปกินกันครับ โอเค หลังจากที่เซตตัวเองอย่างดีเลยเพื่อจะทำอะไรทานก็ไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า น้องหญิงนะครับกับเจ๊หยกก็ทำข้าวต้มให้ นั่งกินกันอยู่นู่นไม่ได้ถ่ายให้ดูบรรยากาศดูไกลๆเอาละกัน เพราะว่า หลายท่านอาจจะยังไม่พร้อมนี่บรรยากาศการนั่งรับประทานกัน มีกาแฟให้ มีโต๊ะทานอาหาร ทำครัวต่างๆแล้วเดี๋ยวถือโอกาสพาเพื่อนๆดูบรรยากาศรวมๆหน่อยของ 222 Mountain Camp นะครับนี่มีห้องพัก 1 2 3 4 5 6 7 6มั้ง6นี่ บรรยากาศใน แถวห้องพักนะครับ โอ้หลังนี้หลังใหญ่มีโซนครัวด้วยนะ มีโซนครัวมีตู้เย็นให้ด้วยเนี่ย มีหลังใหญ่ครับ หลังนี้ก็มีครัวเนี่ยขออนุญาตนะครับ นี่เขามีครัวมีไมโครเวฟเหมือนหลังเมื่อกี้นี้เลย มีไมโครเวฟนี่กระติกน้ำชากาแฟถ้วยชามซิงค์ล้างจาน แล้วก็ ตู้เย็นครับ ต่อไปหน่อยโอ้ยมีครัวทุกหลังเลย นี่โซนนี้เป็นโซนใหม่นะครับเพราะว่าผมจำได้ว่าสมัยก่อนไม่มีโซนนี้เหมือนกัน มีเหมือนกันครับนี่เลย นะฮะมีครัว แล้วลงจอดรถนี่บรรยากาศรวมๆก็จะประมาณนี้นี่ ถือว่าโอเคครับหลังเล็กเนี่ยสองหลังหลังใหญ่อ่ะสองชั้นเลยนะฮะ บรรยากาศดีมาก ติดผา เป็นรีสอร์ทที่ขึ้นชื่อของหุบป่าตาดนะครับ เรียกว่าเต็มตลอดนี่ใครสนใจก็ทักทายมาได้ ฝากด้วยนะครับ พี่เจ้าของก็แอบกระซิบมาว่าเป็นสหายสายบิ๊กไบค์เช่นกัน กับเรานะครับ ส่วนแก๊ง BM เราวันนี้มาคันเดียวเลยที่เป็นมอเตอร์ไซค์นอกนั้นก็ biker หน้าขาว โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเก็บเต็นท์ดีกว่า ไปเก็บเต็นท์กันโอเคหลังจากที่อิ่มอาหารเรียบร้อยนะครับ ก็พาเพื่อนมาดู อีกหนึ่งสิ่งที่ผมใช้มานานเหลือเกินก็คือเจ้าหม้อไฟเมเปิลครับ หม้อชุดนี้อเนกประสงค์ครับมีหม้อ3ใบนะครับมี กระทะแล้วก็มีนี่ เตา เรื่องเบสิก ของทุกคนแหละแต่ที่มาเล่าก็คือว่า ผมใช้มันมา 7-8 ปีเหมือนเดิมเลยซื้อมาแล้วคุ้มมากครับ เรียกว่าจะทริปไหนก็ใช้ได้อะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นทริปเต็นท์ทริปที่ผมใช้รถยนต์ผมก็หิ้วไปตลอดนะครับกับเตาแก๊ส เบเบง่ายๆอันนี้ของมิสเตอร์สโต๊ปเนี่ย โอ้โห ข้อดีคือ ของดีใช้ได้นานครับเก็บของต่อมีเรื่องจะบอกแค่นี้ครับ Fire Maple 7 ปีคู่กับ Coleman 7 ปีตามนี้ครับสะเทือนเลยตีลูกโดนไงโถ่ ไป เก็บเป้าล่ะ โอเค เฮ้ยใหญ่เกินเอาใหม่ครึ่งเดียวพอ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ1 2 3 สน หลังร้อนหลังร้อน แล้วถึงเวลาเก็บเต็นท์ครับเพื่อนๆ เหนื่อยไหมท่ายร้อนนี่สำคัญ ตากแดดแป๊บ โอเคครับเพื่อนๆครับเตรียมปิดคลิปแล้วนี่เซตสุดท้ายแล้วครับเหลือ4โพซันเชดให้ร่มเงาไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังไม่ได้ลุยในส่วนของฝนนะเพราะว่าเราจะมาลุ้นฝนกับเต็นท์ของเรานะครับซึ่งไม่ได้ลุยก็ถามว่าดีไหมก็ดีผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่โดนฝนแต่ก็ดีใจครับแล้วก็คงต้องล่ำลากันแล้วนี่จะก่อนล่ำลาเนี่ยผมจะทะลุห้องน้ำให้ดูรอบนึงแล้วปิดคลิปกันที่ทิวเขานะครับว่าที่222 Mountain Camp นี้ห้องน้ำดีมากน้อยเพียงใด นี่เลย โอ้โห มีการดูแลตลอดนะครับห้องน้ำก็มีคุณพี่เขาคอยดูแลให้นะครับนี่แต่ละห้องก็สะอาดสะอาดนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับฝักบัวชักโครกอย่างดีมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ถ้าเป็นลานกางเต็นท์เนี่ยมีทั้งหมด6ห้องนะครับใช้ร่วมกันชายหญิงนะครับแล้วก็มีซิงค์ล้างจาน โอเคนี่ก็ประมาณนี้บรรยากาศภายนอกแล้วนี่ก็เต็นท์ของผมครับ เพื่อนๆก็เริ่มเก็บกันหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะร่ำลากันในคลิปนี้นะครับนี่รถของป่าแบ็ค และเจอกันครับสำหรับพวกเราคลิปนี้ร่ำลาไปก่อนนะครับ กับทริปหุบป่าตาดนะครับสวัสดีครับโต๋เต๋ตะบันเที่ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บาย